เป็นผู้ชายบางครั้งเนี่ยจะกอดกันก็อายเขาอุ้ยนะอย่าคิดเช่นนั้นลูกพ่อยังอยู่กับเราเนี่ยแสดงให้ท่านได้เห็นว่าเรานั้นรักท่านเคารพท่านลูกเอ้ยให้พ่อได้หายเหนื่อยรอมายี่สิบปีลูกเอ้ย บางคนเนี่ยไม่เคยกอดพ่อเลย อย่างหมอเนี่ยอยากจะกอดพ่อแทบใจจะขาด แต่ไม่มีพ่อให้กอดแล้ว นะหมอเนี่ยเป็นหมอกำพร้าพ่อ นะฉะนั้นนาคทุกๆองค์เนี่ยโชคดีลูกที่เรายังมีพ่อให้กอดในวันนี้แสดงให้ท่านได้เห็นเถอะว่าเรานั้นรักท่านเคารพท่าน อ่ะไปกอดแม่ลูกเอ้ยกราบตักแม่แล้วกอดแม่ให้ชื่นใจ อยากจะกอดแม่อยากจะหอมแก้มแม่ทำเสียตอนที่ยังเป็นนาคนะลูกเราถือศีลห้าข้อแต่ถ้าบ่ายวันนี้เนี่ย เราถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแล้วพ่อกับแม่จะต้องกราบเราปู่ย่าตายายก็ต้องกราบเราแล้วลูกจำเขาไว้อ้อมกอดของใครก็ไม่อบอุ่นเท่าอ้อมกอดของพ่อของแม่ให้จำเขาไว้ลูก เอาชื่นใจของพ่อของแม่แล้ว เอาเรียนเชิญญาติญาติที่ยังไม่ได้ผูกข้อมือให้กับนาค ก็ผูกข้อมือกันช่วงนี้นะครับผูกคนละหนึ่งเส้นหญิงก็ผูกข้อมือซ้ายผู้ชายก็ผูกข้อมือขวานะนาคประมือนมมือเข้าไว้ลูกอายื่นแขนออกมานะลูกนะ จะกล่าวเป็นกลอนสอนพ่อนาคบวชแล้วเรียนหลัก อย่าเที่ยวนอกทางยึดหลักธรรมะของพระมาอ้างเพื่อเป็นแนวทางในหลักละพระธรรม พอบวชเป็นสงฆ์พอจง อุตสาห์จงฟังวาจา ที่ใครกล่าวขานมันท่องมันบนสวดมนต์ไหว้ พระ ต้องมันมานะเนื้ออย่านอนให้นานจะถูกตำหนิละถึงกุฏิอาจารย์จะเกิดเสียการสมภารจะบ่น เป็นทรงอุตสาหละศึกษา เรื่องศีลละอย่าเอาศีลละระปินเนอเข้ามาปะปนบวชให้พ่อแม่ช่วยแผ่มรรคผลนี้เราต้องอดทน อย่าท้ออย่าถอยมันบนมันทองให้คล่องติดปากมานะหน่อยนาขอเตือนเอออีกหน่อยอย่าทำควายเควโลเลใจลอยละศาสนายังคอยรอรับ ประเคนช่วยกันบำรุงและปรับปรุงไว้เถิดเป็นสิ่งละประเสริฐจะชี้ให้เห็นเราเกิดเป็นชายอย่าบายนาเบละบวชพระบวชนี้ละในบุญละไม่เบา เรานับถือพุทธต้องยึดหลักธรรมฟังหมอแนะนำถ้อยคำที่กล่าวต้องปฏิบัติและต้องขัดต้องกล่าวละอย่าลงมัวเมาในเรื่องกาเม ของมักของดองอย่าของอย่าเกี่ยวละสีกาอย่าเกี่ยวละอย่าเที่ยวรวนเร คนรักจงสละเราไม่ใช่พระลิเก อย่าไปโมเมบุญมีมากมายจงมั่นทำตนเออ จงมั่นทำตนนะ ให้คนดูเลิศแลดูลาประเสริฐ แลงามผ่องใส จงครองผ้าเหลือง ให้เรืองวิไรเราเกิดเป็นชายละอย่าทำเรรวนศีลพระไม่น้อยสองร้อยสิบเจ็ดละถ้าหากขามขิดสินคงเออไม่ด่วน เห็นเป็นสิ่งดี จึงชี้ชักชวนจงมั่นทบทวนเพื่อเป็นการตอบแทน บุญคุณพ่อแม่มาก นาคจงมั่นนึกอย่าเพิ่งด่วนศึกคุณอ่านนับแสนเอาสีผ้าเหลืองมาเป็นเครื่องตอบแทน เอาดวงแก้วเป็นแกน ตอบแทนพระคุณ บิดรมารดา ครับพิธีทำขวัญนาคนะครับก็เสร็จสิ้น นะครับเป็นที่เรียบร้อยอนุโมทนาบุญกับพี่น้องที่ร่วมบุญร่วมกุศลทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับหมอไทย ได้ยอดทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น เจ็ดร้อย บาทนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่าเดี๋ยวมิตรรักแฟนเพลงขอกันขึ้นมาเดี๋ยวจัดให้สักหน่อยนะ คอยนวลที่สวนลำไยนะ อ่ะมอบให้มิตรรักแฟนเพลงแล้วก็แฟนทำขวัญที่มาเป็นกำลังใจให้หมอไทยธนาพลนะครับมอบให้พี่แมนแปลกจริงพี่ไตรภูมิงามขำด้วยนะฮะเจ้าภาพหมอไทยในวันนี้ พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไยคอยซะจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไมใหญ่จึงไม่มา ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยผลัดเวลา นัดไว้ไม่มาพี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนานคอยซะจนค่อนวันไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยนอ พูดเองที่ไม่เก็บลำไยเออให้พี่รอมดแดงกัดคอมารอคนสวยช่วยเก็บลำไย ลำไยดีของพี่นี้ผ่านเลิกกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกลูกมันใหญ่ใหญ่ เชื่อพี่ทัดนวล ส่วนยกนิ้วให้กินไป เก็บไป สนุกจะตายเออนวลเอ๋ยพี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชยนัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลยในสวนละเออ ลำไย ลำไยดีของพี่นี้ผ่านเนอกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกลูกมันใหญ่ใหญ่ เชื่อพี่ทัดนวลลุงยุยลุยสวนยกนิ้วให้ กินไปเก็บไป สนุกจะตายเออนวลเอ๋ยพี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชยนัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลยในสวนละเออ ลำไย ขอบคุณนะฮะรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับหมอไทยนะครับเจ้าของที่ขอบทเพลงคอยนวลที่สวมลำไยมา ขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ให้พี่แมนแปลกจริงจงเจริญใครเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็พอประกาศว่างาน ฟรีแน่นอนให้พี่ไตรภูมิงามขำจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองให้พี่ออดพี่จิรพัฒน์พี่พิทักษ์นพพรจงเจริญ เจียมใจนอกคนเครื่องไฟรับจ้างเดินทางรับงานที่จ้างใกล้ไกลงานบุญหรือว่างานบวชลูกชาย เต็มใจพระไปรับใช้ทุกงาน ราคาพอต่อรองกันได้ บางรายก็มาเรียกชายไว้วานหาเฮเพราะเป็นดีเจชาวบ้าน ชื่นบานมาท่านได้ฟังเพลงด้วย ขอมอบเพลงนี้ให้แม่ครัวทุกคน น้ามาป้าโอนน้องอุบลคนสวยฝีมือแกงป่า ของนาสำรวยลูกสาวก็สวย สาวหนองบัวไกลนายยิ่งสวยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น จากกันแล้วอย่าลืมคนเครื่องไฟ มีงานแล้วค่อยมาพบกันใหม่ ฝากใจหมอไทยธนาพลไว้ด้วย ขอบคุณทีมงานเครื่องไฟเครื่องขยายเสียงนะฮะบุญเมืองซาวนะครับรับติดตั้งเครื่องไฟขยายเสียงและไฟประดับในงานพิธีต่างๆขอมอบเพลงนี้ให้แม่ครัวทุกคนน้ามาป้า โอนน้องอุบลคนสวยฝีมือแกงป่า ของนา สำรวยลูกสาวก็สวย แม่ไม้ป่าแฝกไกลนายยิ่งสวยถูกใจ จำลาเพราะอาเลิกลาแล้วนั้น จากกันแล้วอย่าลืมคนเครื่องไฟ มีงานแล้วค่อยมาพบกันใหม่ ฝากใจหมอไทยธนาพลหงทองคอมโบไว้ด้วย ขอบคุณทีมงานสบายเรดิโอขึ้นร้อยหนึ่งเมกะเฮิรตซ์ทีมงานน้องต้นดาวสวรรค์บันทึกภาพและเสียงงานบวชนาคสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า วัดหนองบัวในวันนี้ ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันสามชั่วโมงครึ่งนั้นเหมือนกับแป๊บเดียวอนุโมทนาบุญกับครูแป๋วครูสมใจ นิ่นหนูคุณประดับ ทองอื่นตระกูลนะครับที่บริจาคไอศครีมวันนี้ ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพรัง เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิงใจร่าเริงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใสดี ขออนุโมทนาบุญนะฮะเจ้าภาพเครื่องเสียงในวันนี้คุณทุเรียนแสงอบพร้อมครอบครัวนะครับแล้วก็วงแคนคุณประคองพร้อมญาติพี่น้องคณะศรัทธาของวัดหนองบัวนะจ๊ะ ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลาหมอไทยธนาพลต้องลาแล้วนี้ขอให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน นะครับขออนุโมทนาสาธุกับนาคทุกๆองค์ที่ตั้งใจจะบวชเพื่อทดแทนพระคุณของบิดามารดาปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติในคราวนี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกเจ้าภาพตั้งเจ้าภาพหมอทำขวัญและหมอเจ้าเจ้าภาพนะครับบายสีเจ้าภาพนะเครื่องไฟเครื่องขยายเสียงแล้วก็วงแคนทุกๆท่านที่ร่วมจิตร่วมบุญร่วมกุศลในงานบวชนาคสามัคคีวัดหนองบัวไกลในประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในปีนี้หมอขออารัธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บารมีของหลวงพ่อพระพุทธชินราชบารมีของหลวงพ่อขาวบารมีของหลวงพ่อบุญรอดหลวงพ่อสายบารมีของพระแม่ย่าพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพญาลิไทยปวงเทพเทวาอารักษ์เสือกวัดทรงเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดหนองบัวแห่งนี้จงดลดาลประทานพรให้คณะเจ้าภาพและวงศาคณาญาติของนาคทุกๆองค์พี่น้องชาววัดหนองบัวชาวตำบลไกรในอำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัยนะครับขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญเฮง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 รวยรวยรวยสวัสดีครับ เหรอ
อ้าวผ่านไปนะครับสำหรับทำขวัญในวันนี้ เป็นไงครับหมอไทยทำถูกใจไหม ถ้าถูกใจก็ปรบมือขอขอบคุณอีกครั้งที่ครับช่วยปรบมือหน่อย เออนี่แหละเนาะปีหน้าก็หาต่อนะครับคุณหมอ แต่จะตรงวันที่เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวจะ ประสานงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะติดต่อไปเลยจองไว้ก่อนข้ามปีเลย
ฉะนั้นเมื่อนาคตั้งใจที่จะบวชเพื่อทดแทนพระคุณของท่านแล้ว เมื่อบวชเป็นพระ จงตั้งใจประพฤติกิจของสงฆ์ให้ครบถ้วน รัก